รีวิวการเดินทางไปถ้ำนาคีที่ภูลังกาทางขึ้นเรานะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมค่ะทุกคน เราไปวันที่ฝนตกนะคะ อากาศดีมากๆเลย
เราได้นัดไกด์ไว้ที่จุดนัดพบแล้ว
พอ
เจอกันทักทายกันเสร็จก็ let's go ออกเดินทางกันจ้า
ทางเดินถ้ำนาคีนะคะ ตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยเดินสบายมากๆเลยค่ะทุกคนถนนเป็นแบบนี้เลย ระหว่างเดินทางไปนะคะ ก็ชมนกชมไม้ไปเรื่อยนะคะ จะมีน้ำตกไหลมาจากยอดเขานะคะ ถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วตอนที่เดินไปนะคะ ฝนก็ตกอากาศเย็นสดชื่นมากๆเลยนะจ๊ะ
ระหว่างทางนี่เจอสีเขียว 3,000% นะคะ ความเหนื่อยตอนนี้ก็คือยังไม่เกิดขึ้นเลยนะทุกคน
สดชื่นสุดๆไปเลย เดินไม่เหนื่อยเลยนะคะ ในอากาศแบบนี้ และแล้วเราก็มาเจอน้ำตกที่แรกนะคะ แต่ไกด์บอกว่าตรงนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ถ่ายรูปได้ แต่ที่สวยจะเป็นไฮไลท์ข้างบน โอเคไปกันต่อจ้ะ ทางเดินเนี่ยดีๆนะคะ ตอนเดินมานะคะ ก็คิดว่าโอ้ยถ้ำนาคีเนี่ยเดินชิลจังเลย เดินตัวปลิวกันเลยนะคะ แทบจะไม่พักกันเลยค่ะ ถนนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราเก็บบรรยากาศมาให้ตลอดทางเลยนะคะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆจนถึงจุดไฮไลท์
ถ้าใครที่เป็นสายเดินป่าแบบชิลๆตรงนี้น่าจะชอบนะคะ เพราะไม่โหดเลย เอ๊ะ หรือว่ายังไม่ถึงจุดโหดนะตามไปดูกันต่อ เดินมาสักพักก็เจอป้ายแล้วค่ะถ้ำนาคีอีก 800 เมตร แค่นี้เองจิบๆเนาะ
วันนี้พี่ไกด์นำทางของเราจะเป็นไกด์2คนนะคะ ไกด์ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ พูดคุยกันไปตลอดทาง ดูแลเราดีมากๆเลย
สำหรับใครที่ไม่ได้จองไกด์ไว้แบบเรา ตอนซื้อบัตรก็จะมีพี่ไกด์อาสาพาขึ้นด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นจุดสตาร์ทขึ้นถ้ำนาคีของเราค่ะ
ทางเดินหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคน
หลังจากที่เราผ่านตรงนี้ไปก็จะเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติแล้วนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นทางไปน้ำตกนะคะ เดี๋ยวขาลงมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะแวะกันอีกทีนึง โอเค เริ่มการเดินป่าได้เลยจ้ะ เปิดมาตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเจอต้นยางใหญ่ค่ะทุกคน
ใหญ่แล้วก็สูงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่หลายๆคนแวะถ่ายภาพค่ะ ตรงนี้เราจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะนะคะ แวะเก็บภาพไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะ ตอนนี้ฝนก็ยังโปรยปลายไม่หยุดนะคะ ต้นไม้ใบไม้เนี่ยเต้นระบำตลอดทางเลย แต่เราสู้ค่ะ คลิปนี้ถ่ายวันที่ 2 สิงหาคม 2567 เราออกเดินทางช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะทุกคน ระหว่างการเดินทางนะคะ เราอยากรู้ประวัติเราก็เลยลองสอบถามไกด์ดู เมื่อในสมัยก่อนนะคะถ้ำตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำเกียร์ เมื่อก่อนจะมีแต่ชาวบ้านนะคะ ที่เดินทางมา จะไม่มีนักท่องเที่ยวเพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม หลังจากถ้ำนาคาเปิดได้ไม่นาน และข้างหน้าเรานะคะ จะเป็นน้ำตกที่หลายๆคนนะคะ มาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้ สวยมากทุกคน เสียงน้ำตกแบบโอ้โหฟังแล้ว แค่เสียงยังสดชื่นเลย ทุกคนดูจากข้างบนนะคะ ข้างบนตรงนั้นนะคะ จะเป็นบ่อชุบตัวพญานาคีค่ะ และจุดหมายของเราก็คือจะขึ้นไปบนน้ำตกตรงนั้นนั่นเอง เพื่อไปทำการชุบตัวในบ่อนะจ๊ะ ขอพรเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง นี่แหละค่ะ สายเที่ยวสายมูมาพร้อมกันได้ ตรงนี้ก็สามารถแวะถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เราอาจจะต้องนั่งรอคิวกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ พี่ไกด์ก็คอยดูแล take care ตลอดเลย และที่สำคัญนะคะ ไกด์เนี่ยคอยช่วยถ่ายรูปให้ด้วย เอาละค่ะ ถึงคิวเราแล้วนะคะ ก็จัดกันคนละ 2-3 แชะกันไป เก็บบรรยากาศระหว่างการเดินทาง หลังจากนั้นนะคะเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ เส้นทางหลังจากน้ำตกนะคะ เราอาจจะต้องปีนป่ายกันหน่อยนะคะ แอบชันนิดนึง แอบลื่นด้วย มีหอบบ้างเล็กน้อย แนะนำใส่รองเท้าที่มีกันลื่นมานะทุกคน ถ้าใครไม่ไหวจะมีที่นั่ง พักดมหงไทยกันสักครู่ เหนื่อยก็พักก่อนแล้วทุกอย่างจะดีเอง นั่นไงไม่ไหวจริง ๆ ด้วย วัยรุ่นหงไทยต้องมาแล้ว พี่ไกด์ก็โคตรจะดีพัดพัดยกโยกบกโบกให้กันตลอดเลย นั่งพักดมยาจิบน้ำกันแป๊บนึงก็ออกลุยกันต่อ ทางตอนแรกบอกชิวๆแต่ตอนนี้สมาชิกบอกว่าเริ่มจะไม่ชิวแล้วนะ เส้นทางสลับกันไปมีทั้งบันไดและทางธรรมชาติ และแล้วเราก็มาถึงนี่ก็คือจุดไฮไลท์หินนาคีนะคะ ทุกคน เห็นด้วยตาจริงจะบอกว่าสวยมาก มีงอนมีเกล็ดความอัศจรรย์ค่ะ อยู่ที่นี่แล้ว ทุกคนที่มาจุดตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาขอพรแล้วก็ถ่ายรูปกันได้นะคะ ต้องบอกว่าของจริงสวยแล้วก็ใหญ่มากๆเลย หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมุดถ้ำกันต่อค่ะ มาถึงตรงนี้ระวังศีรษะกันนิดนึงนะคะ ต้องก้มๆมุดๆกันหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ เดินออกมาจากอุโมงค์ลอดตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกับมุมถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลย แต่เราไม่แวะนะคะ เราเน้นทำเวลาค่ะ เพราะว่าเราอยากจะขึ้นไปตรงบ่อชุบตัวกันแล้ว แต่ก่อนที่จะขึ้นไปบ่อชุบตัวนะคะ จุดนี้นะคะเราจะต้องแวะกันก่อน ก็คือถ้ำนาคีนะคะ ตรงนี้มีความเชื่อกันว่าองค์ย่านะคะ มาบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าในถ้ำจะเป็นยังไงกันบ้าง ตลอดการเดินทางเราก็มีความสุขกันมากนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นถ้ำนาคานะคะ ก็แนะนำแวะมานาคีก่อน เป็นการซ้อมเดิน เพราะว่าถ้ำนาคานะคะ จะใช้เวลาเดินตลอดทั้งวันเลย และนี่จะเป็นทริปวันแรกของเรานะคะ วันแรกคือนาคี พรุ่งนี้เราจะไปนาคากันต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเศียรนะคะ ทุกคนสามารถเก็บภาพถ่ายรูปได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราไม่พลาดต้องเก็บทุกภาพนะคะ เก็บทุกบรรยากาศไปเลยนี่1 2 3แชะเอาละค่ะ เดินทางกันต่อนะคะ ตรงนี้เข้าช่องแคบไปแล้วค่ะ จะต้องปีนขึ้นนิดหน่อยนะคะ ข้างในจะมีบันไดค่ะ ทุกคนเดินตามกันเข้าไปเลย เมื่อยิ่งใกล้ถึงนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกถึงความมีมนต์ขลังรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แนะนำลองมาดูค่ะ พ้นจากบันไดตรงนี้เราก็จะถึงหน้าถ้ำแล้วนะคะ ทุกคน ความเหนื่อยก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำแล้วนะคะ ทุกคน แต่ก่อนที่จะเข้านะคะ เราก็จะมาทำการลั่นของค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยหรือว่าขออนุญาตเพื่อที่จะเข้าถ้ำเข้าไปทำการสักการะองค์ย่าแล้วก็พระพุทธรูปภายในถ้ำนะคะ และในถ้ำก็จะมีเศียรที่อยู่ใต้น้ำอีกหนึ่งเศียรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ก็ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พอเดินเข้าถ้ำนะคะ ทุกคนบรรยากาศมันเย็นมากเลย แล้วเราก็เจอเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาถึงก่อนเรานั่งอยู่ก่อนแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ในความเงียบสงบค่ะกราบไหว้ด้วยใจนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ เราก็เข้าไปนั่งกราบไหว้ก่อนนะคะ จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่บนโขดหิน หลังพระพุทธรูปนั่นคือน้ำตกที่ลงมาจากช่องหินนะคะ ทุกคนสามารถนั่งอธิษฐานขอพรตรงนี้ได้ และนี่ก็คือเศียรที่เราบอกเพื่อนๆค่ะ เป็นเศียรที่อยู่ใต้น้ำภายในถ้ำนะคะ มีความเชื่อกันว่าตรงนี้จะเป็นเศียรขององค์ย่านะคะ หลังจากขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ เส้นทางหลังจากออกจากถ้ำก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมนะคะ เป็นทางเดินธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ จุดหมายต่อไปของเราก็คือบ่อชุบตัวพญานาคีนะคะทุกคน
อีก 150 เมตรใกล้ถึงแล้ว โอ้โห เสียงน้ำตกดังมากค่ะเพื่อนๆ จังหวะนี้ไม่ได้ถ่ายตอนลงไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าทางลื่นมาก
และนี่นะคะทีมของเรามาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางน้ำตกด้านบนนะคะ ที่จะไหลลงไปด้านล่าง จุดที่เราแวะถ่ายรูปเมื่อสักครู่ ส่วนบ่อชุบตัวนะคะ จะอยู่ตรงปลายหน้าผาตรงนั้นเลย พอเรามาถึงนะคะ ก็จะมีพี่ๆกลุ่มนึงนั่งรอลงบ่อชุบตัวอยู่เราก็นั่งรอคิวดูสักครู่หนึ่งนะคะ
ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจมาจุดนี้เพื่อที่จะมาขอพรมูเตรูที่บ่อชุบตัวพญานาคีตรงนี้ แล้วเป้าหมายของเราก็อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง
คำแนะนำสำหรับตรงนี้แนะนำเพื่อนๆไม่ต้องถอดถุงเท้านะคะ ให้ถอดเฉพาะรองเท้าเพราะเวลาที่เราไปเหยียบหินเนี่ยมันจะลื่นมากๆเลยนะ
ก่อนจะลงนะคะ เราก็ขอถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศไปก่อน
เราเดินทางปีนภูเขาขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้
ปกติเขาก็จะลงกันแค่ครั้งละ1คนนะคะ แต่เผอิญว่าน้องเนี่ยกลัวน้ำลึกนะคะ ทุกคนก็เลยขอพี่ไกด์นะคะ ว่าสามารถลง2คนได้ไหมไกด์ก็บอกว่าได้จ้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ลงไปชุบตัวพร้อมกันได้เลยจ้า
บางคนก็มาขออธิษฐานความเชื่อที่นี่นะคะ
เป็น
บางคนเหมือนมาชุบตัวแล้วได้เกิดใหม่อะไรทำนองนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ อาจจะรีแลกซ์บนน้ำตกได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ออกเดินทางต่อไปค่ะ จุดนี้ก็คือทางเข้าเมืองลับแล ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเมืองลับแลทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วเราก็มาแวะถ่ายรูปด้วย
น้องบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างหลังโขดหินนะคะ เราก็รีบวิ่งกลับเข้ามา
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เล่าให้ฟังเฉยๆ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางกันมาค่ะ น้ำตกตรงที่บอกไว้จุดแรกค่ะ ว่าเราจะมาแวะ เสียงน้ำตกนี่ซ่าซ่าซ่าดังกระหึ่มไปเลยนะคะ ทุกคนน่าลงเล่นมากๆเลย เราก็จะเดินตามเสียงซ่าซ่าสู้สู้นี้ไปนะคะวันนี้นะคะ เราก็เปียกกันทั้งตัวแล้วโอเค เดี๋ยวไหนๆก็เปียกแล้วนะคะ มาลงเล่นน้ำตกกันต่อ ความเป็นธรรมชาติที่นี่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ สะอาดไม่มีขยะเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ช่วยกันดูแลพื้นที่ด้วย เราก็มาเจอกับเพื่อนๆกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาก่อนเราเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะใครอยากถ่ายรูปนะคะ เก็บบรรยากาศประทับใจเต็มที่เลยค่ะ เราก็ไม่รอช้านะคะ รีบกันถ่ายรูปแล้วก็รีบเล่นน้ำตกค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมานะคะถ้ำนาคีเนี่ยใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเองนะคะไปกลับ แต่ว่าก็ควรเตรียมร่างกายมานิดนึงนะคะ ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วย เพราะอาจจะมีจุดที่จะต้องปีนนิดหน่อย ถ้าใครได้มาถึงนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะ ดีใจด้วยมากๆเลยสำหรับเรานะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ มาในวันที่ฝนตกอากาศดีเย็นสบาย ไม่ร้อนเลยนะคะ เราก็นั่งเล่นน้ำตกกันไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงเวลากลับแล้วค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยเที่ยวฉ่ำจนหนำใจแล้วเราก็เดินทางกลับกันมีโอกาสเราจะกลับมาใหม่นะคะถ้ำนาคีถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เดินสนุกมากๆเลยนะคะก่อนกลับนะคะ เราก็อย่าลืมแวะมาสักการะบอกลาปู่นะคะ ก่อนที่เราจะขอพรนะคะ ก็สามารถมาขอพรตรงนี้ได้ ก่อนที่เราจะกลับก็ถือว่าขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ
ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอบคุณสถานที่ที่ให้เราได้มาเที่ยวชม
ทริปนี้ครบรสชาติมากเลย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ำนาคาค่ะ